Best Practice กศน.อำเภอห้วยผึ้ง เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-NET ของนักศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ความเป็นมา สำนักงานกศน.ได้ให้ความสำคัญในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในทุกระดับของการศึกษา โดยได้กำหนดจุดเน้นผู้เรียนว่า ผู้เรียนในแต่ระดับต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบระดับชาติด้าน N-NET ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ ซึ่งสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่งได้นำไปสู่การปฏิบัติ แต่จากการประกาศผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน N-NET กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้ดำเนินการจากการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.พบว่าระดับคะแนนเฉลี่ยของผลการทดสอบ N-NET ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน และมีระดับผลการทดสอบต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ทั้งนี้ยังพบว่าผลการทดสอบในทุกระดับนั้นต่ำกว่าเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้เกือบทุกรายวิชา ดังนั้น กศน.อำเภอห้วยผึ้ง จึงมุ่งพัฒนาแนวทางการยกระดับทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จนส่งผลให้คุณภาพการศึกษา และผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือ N-NET เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง วัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-NET ของนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้นำรูปแบบการทำงานแบบ พี ดี ซี เอ เข้ามาใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ โดยมีการ Plan Planning คือการวางแผน D Doing ลงมือในการปฏิบัติ C Check มีการวิเคราะห์ในการตรวจสอบ A Ask มีการออกแบบรูปแบบใหม่และมีการปรับปรุงต่อยอด โดยการจัดทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง การประชุมชี้แจงบุคลากร เพื่อชี้แจงแนวทางในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา และการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน N-NET สอง จัดทำแผนงานโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่นโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้การเตรียมความพร้อมการทดสอบ N-NET สาม ครูผู้สอนวิเคราะห์ตรวจสอบ และติดตามนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ ครูผู้สอนบริหารจัดการชั้นเรียน เช่น กิจกรรมการสอนเสริม การหาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ มาสอนเสริมในรายวิชาที่ยาก การออกแบบการเรียนรู้ การจะทำแบบวัดผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน การจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การผลิตสื่อ การใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับเนื้อหา และการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ การเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต มีการจัดการพบกลุ่มแบบชั้นเรียนออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet มีการจัดระบบการเรียนการสอนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส และการติดตามผู้เรียนผ่านกลุ่มไลน์นักศึกษาและกลุ่ม Facebook ของนักศึกษา การจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร มีการจัดนำหนังสือเรียน แบบฝึกหัดคู่มือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษากศน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีการจัดทำแนวข้อสอบ พร้อมเฉลยเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ห้า ครูสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้นักศึกษา เห็นถึงความสำคัญถึงการเตรียมความพร้อมในการเข้ารับการทดสอบ N-NET ครูสอดแทรกกิจกรรมการสอนเสริม โดยมีเนื้อหาจากคู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษากศน แนวข้อสอบ พร้อมเฉลยเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน ระบบบริหารจัดการเรียนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส เจ็ด รายงานสภาพปัญหาและการติดตามการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนของกศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง แปด สรุปการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆในการประชุมทุกครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และเพื่อนำผลมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลมากที่สุด ผลลัพธ์ คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษาระดับชาติ N-NET ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยดังต่อไปนี้ ผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบการศึกษาระดับชาติ N-NET ครั้งที่หนึ่ง ระดับคะแนน ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษาระดับชาติ N-NET ครั้งที่สอง ระดับคะแนน สามสิบหกจุดสามสอง เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน N-NET ครั้งที่สอง ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง จากลำดับที่ สิบแปด ยกระดับเป็นอันดับที่ หก ของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพ การศึกษาให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้นทุกภาคเรียน พร้อมทั้งมีการกำกับติดตามผล ชี้แนะแนวทางในการดำเนินงานให้ครูผู้สอน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายวิชาการ ปรับพื้นฐานความรู้ ฝึกกระบวนการคิด และแก้ปัญหาโจทย์ สอง ผู้สอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพและรักษาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดทำแผนการสอน ออกแบบแผนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามความต้องการของผู้เรียน สอง ใช้สื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประสานงานจัดหาวิทยากรในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและติดตามผู้เรียนแบบรายบุคคล สาม สื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์ในการพัฒนาสื่อและคู่มือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษากศน เช่น คู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษากศน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวข้อสอบพร้อมเฉลยในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน หลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระบบบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส แนวทางการพัฒนาปรับปรุงต่อยอด กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีนโยบายในการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการทดสอบการศึกษาระดับชาติ N-NET ของนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ให้ผ่านเป้าขั้นสูงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มีประสิทธิภาพ และสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง